กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มา มา สาวธาตุสิพาไปรับชมรีวิวหลังบ้านให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปชมกันเลยจ้า ปิดประตูกันเลยจ้ะพี่น้อง น้องนอนละ มาเบิ่งพี่น้อง หกแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง สงสัยเพิ่นสิหนาวโพดพี่น้อง เบิ่ง ต้นบักม่วงข่อยตายแข็งแหงเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือสิใหญ่อยู่บ่หรือบ่ใหญ่ อันนี้คือต้นบวบ มะละหวานเด้อ บ่แม่นบวบพี่น้อง เว้าผิด มะละหวานเนาะจ้ะพี่น้อง มะละหวาน และกะมีหยังแน่ อันนี้เป็นเบี้ยตะไคร้พี่น้อง นี่เนาะจ้ะ ก็มีคาวตองเนาะจ้ะพี่น้อง คาวตองกำลังเกิด อันนี้ก็เป็นขิงเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเบี้ยมะเขือเทศ คิดชื่อบ่ออกพี่น้อง อึ้งตั้งบักโดนหนึ่งเนาะจ้ะ เนี่ย จักอันใดสิใหญ่ สิได้โจมเข้าไปข้างในอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มา หกขนาดเลย สาวธาตุสิให้ชม เฮ้ย เหมียวน้อยพี่น้องเห็นบ่ <laughs> เหมียวน้อย เห็นบ่พี่น้อง ดอกไม้สาวธาตุ กุหลาบพันปี กุหลาบพันปีกำลังบาน งามขนาดพี่น้องเนาะจ้ะ กุหลาบพันปี กล้องสั่นแหน่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ล้มเด้อพี่น้อง สาวธาตุสิได้เอาไม้มาค้ำอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นการที่แบบว่า ให้เพิ่นอยู่ไอ้คงแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง มันหนัก อันนี้สวยงามขนาดเด้อนี่ คันเป็นนี่เป็นพวงแท้เด้อนี่ กุหลาบที่สาวธาตุอันเฮ็ดไว้เนี่ยเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้เอาไปเฮ็ดห่อหมกได้เด้อใบจ้ะพี่น้อง ที่ได้รีวิวไปนั่นคืออันสาวธาตุนั้นได้ไปเอาอันสายพันธุ์ของเพิ่นน่ะเอามาปลูกไว้ ซึ่งตอนนี้ก็พอใจแล้ว เกิดขึ้นหลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ทานได้เด้อจ้ะ ลำต้นแล้วก็ใบเอาไปห่อหมกได้เนาะ แทนใบตองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เนี่ย ส่วนในนี้ก็จะเป็นกล้าเบี้ยของสาวธาตุเนาะจ้ะ ซึ่งได้มีหยังแหน่สาวธาตุสิรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เสียงดังแหน่จักหน่อย โอ้ โอ้ ตาย ตาย ลากไปเนาะ สาวทาสก็ได้ อันดีพี่น้อง ก็จะมีกระถินเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็กระถินนี่ นี่ กระถินนี่ เบี้ยกระถินเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะมีบวบหนึ่ง สอง สาม สามต้นเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เป็นพริก อันนี้แม่นหยัง มะเขือ โอ้โต ต้นมะเขือออกเด้อพี่น้อง มะเขือพี่น้อง เนี่ย ต้นมะเขือ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นฉ่ายใส่ยำเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ที่สาวทาสได้กล้าเองนั่นเอง โอ้ พี่น้อง ไส้เดือนออก ดินดีขนาด คันไส้เดือนออกแสดงว่าฝนสิตกพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆเลยเด้อคลิปนี้ อ่ะ สาวทาสปิดก่อน มันหนาว มันสิตายพี่น้อง เอานี่ทับไว้ ลมสิปลิว นี่เด้อพี่น้อง สาวทาสสิลงใต้คลิปให้อันนี้ ว่าต้นหยังนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดอกไม้กำลังงามพี่น้องเบิ่ง ฝนตก สาวทาสก็สิได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้สาวทาสสิลงอีกให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคลิปหนึ่ง สิได้จัดขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จัดขึ้น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง สาวทาสตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ ตั้งมุมไกลเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็ขอโทษขออภัยเด้อ นี่ ตั้งกล้องมุมไกล สาวทาสสิเฮ็ดเป็นพุ่มให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่เนาะ อ่ะ โอ้ ตาย อุ๊ปส์ เดี๋ยวพรุ่งนี้สาวทาสสิเฮ็ดให้งามๆเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกถืกเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยล้ม นี่ ก็จะประมาณนี้ ได้ผล ได้ผล ได้ผลจ้ะพี่น้อง นี่ สวยงาม สวยงามพี่น้อง สวยงามมากๆ นะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ <coughs> สีหนึ่ง มารับชมกันว่าเรามีอะไรมั่ง โอ้ย พี่น้อง เบี้ยยังเกิดขึ้นสมาหลายแท้บาดนี่ โอ้ย รอดอยู่บ่เนาะจ้ะ ลมพัด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด กะจักว่าอีหยังมาเคลียร์เนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง แมวอะล่ะ แมวอะล่ะมาเคลียร์อันต้นหอมมนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเบิ่ง หอม ฝนตก โอ้ย เบิ่งแน่ อันนี้เบี้ยมะเขือเทศ <laughs> เป็นจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย สิรอดบ่เด้เนาะจ้ะ อันนี้แม่นหยังเนาะนี่เนาะ จนลืม โอ้ ผักบุ้งเรา สาวทาสอันกินบ่เบิด สาวทาสเอามาปลูกแซมพี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้ง ปิด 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 ได้กิน พอได้กินพี่น้อง อันนี้สาวทาสก็สิปิดเนาะ กลางคืนน่ะมันหนาวพี่น้อง กลางคืนน่ะเพิ่นหนาว เพิ่นสิตายเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่ได้ออกดอกแล้วเด้อพี่น้อง บักเขือข่อยเห็นบ่นี่ โอ้ ใหญ่อยู่เด้อ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว เห็นบ่ อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วเนาะจ้ะพี่น้อง ถั่วที่สาวทาสได้ปลูกอะใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว งามแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นฟักทอง ปิดก่อนนะพี่น้อง ปิดให้เพิ่นก่อนจ้ะ กลางคืนเพิ่นก็สิได้อยู่รอดนะจ๊ะพี่น้อง แบบนี้แหละ ปิด ปิด มา อันนี้ก็จะเป็น สาวทาสก็สิเปิดซะดอก เปิดก่อนเด้อ ต้นหยังอันนี้ แม่นหยังอันนี้พี่น้อง อ๋อ เผือก อันนี้คือเผือกเด้อจ้ะพี่น้อง จำได้แล้ว จำได้แล้ว สาวทาสจำได้แล้ว นี่คือเผือก เผือก ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนเด้อพี่น้อง คือเผือก อันนี้ก็จะเป็นมันเนาะจ้ะพี่น้อง มันเทศ มันหวาน มันม่วงนั่นเอง ที่สาวทาสได้กล้า นี่เด้อ รีวิวให้เบิ่งแล้วเด้อจ้ะ รีวิวให้เบิ่งแล้วเด้อ ว่าเพิ่นใหญ่ไปฮอดไสแล้ว มันหวานเนาะจ้ะพี่น้อง มาอยู่เมืองนอกตั้งหลายปี ครั้งแรกที่กล้าไอ้มันหวานขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ใหญ่เบิดละพี่น้อง นั่นล่ะ อันนี้สาวทาสสิได้ มื้ออื่นเด้อพี่น้อง สาวทาสสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่ อันนี้คือหัวไอ้โคราบีเด้อจ้ะพี่น้อง เบี้ยหัวโคราบี สาวทาสสิปลูกหลายๆ โลดปีนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปิดไว้ซะก่อน มื้ออื่นสาวทาสสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ปิดไว้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ นี่ <coughs> อันนี้ก็เบี้ยดอกไม้ กระเทียมพี่น้อง กระเทียม พอได้ใส่ตำบักหุ่งเนาะจ้ะพี่น้อง สะระแหน่ สะระแหน่ โอ้ งามหลายเด้อนี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง มีหยังเกาะเบิ่ง สาวทาสสิรีวิวให้ได้เบิ่งกันยาวๆ เดี๋ยวเด้อ เอาดอกไม้ออกก่อน อยากให้ท่านผู้ชมเห็น อยากอวด อยากอวด พี่น้อง สาวทาสสิเว้าสู่ฟังเด้อ สิเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ว่า อันนี้คือมันโปเตตของสาวทาสเด้อจ้ะพี่น้อง นี่มันโปเตต นี่ เบิ่งเหง้า เบิ่งแต่เหง้า เหง้าพี่น้อง เหง้า สุดขึ้นสูง สูง สูง อันนี้ก็จะเป็นดอกโปเตตพี่น้อง ทางอื่นเพิ่นบ่ทันได้ออกเด้อโปเตตน่ะ แต่ของสาวทาสน่ะออกแล้ว งามแล้วว่าเถาะ แต่ว่าเหตุผล ข่อยหาไอ้มันหวานข่อยบ่พ้อ ข่อยสิได้ย้ายออกเด้อนี่พี่น้อง โอ้ ตายแล้วพุ้นนะ มันหวานข่อย อยู่ในพุ้นนะพี่น้อง หนึ่งต้น อ่ะ สองต้น โอ้ย ตายแล้ว มันเทศข่อย รอดบ่เนาะ สามต้น สามต้น ต้นที่สี่พี่น้อง อยู่ในเลยนะ สิได้ย้ายแล้วนี่ งามบ่พี่น้อง อันนี้คือมันโปเตตเนาะ แถวหนึ่งพี่น้อง สุดยอด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นออริกาโนเนาะจ้ะพี่น้อง กินแฟมิลี่เดียวกันกับแมงลักเฮา ผักอีตู่บ้านเฮาฮ้องเนาะจ้ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ชื่อซูรบาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ ซูรบา ดกเด้พี่น้อง ดกแฮงหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กล้องชัดบ่พี่น้อง กล้องชัดบ่ นี่คือผลไม้ที่เราเอาไปเฮ็ดแยม เอา อันนี้เป็นยา สรรพคุณไปทางยาเด้อจ้ะพี่น้อง แก้เจ็บคอ แก้ไอเนาะจ้ะพี่น้อง แก้เจ็บคอ แก้ไอ มาทางพี้กะ ดอกไม้เนาะจ้ะพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ โอ้ย คันเฮ็ดดีๆ นะงามเด้อนี่พี่น้อง ให้สาวทาสมีเวลาซะก่อนเนาะ เวียกหลาย สาวทาสคิดว่าสิเอามันมาลงหม่องนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เชื่อว่าอัน เทื่อว่ามันสิรอดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันเอามาลงนี่สาวทาสคิดว่ารอดแล้วก็งามพร้อม ส่วนอันนี้เป็นบอนส้มเนาะจ้ะพี่น้อง คือรอบาราบรานั่นเอง สามารถเอาไปเฮ็ดแยมได้ แล้วก็เอาไปแทนส้มมะขามได้ ต้มส้ม ต้มอิหยังหรือตำส้มก็ว่ากันไป เฮ็ดได้เด้อจ้ะพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็จะเป็นลูกของเชอร์รี่ป่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดกเต็มต้นเด้อพี่น้องเนาะ ง่าใดก็ง่าใดอะ เพื่อนกหนูปูปีกพี่น้อง ดกปานใดก็ได้ แบ่งปันกันกิน เพื่อสุกก็พอดีละ เหลืออยู่ 10 หน่วย <laughs> เนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนทางพี้แม่นหยังเกาะว่าเนาะ มา สาวทาสสิรีวิวให้เบิ่ง อันนี้ท่านผู้ชมรู้ไปแล้วเนาะ อันนี้ซูรบาเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ดกคู่กิ่งคู่ก้านพี่น้อง ดกกะเจ้าของก็บ่ได้เก็บกินเทื่อเดียวดอก เพื่อนกเพื่อหนูนำ เบิ่ง ดกแท้ดกว่าปีนี้ ดกทุกอย่าง ผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ก็เป็นลูกริปส์บารี่เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ซูรบารี่ อันนี้ซูรบารี่เด้อ ภาษานอร์สเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นริปส์บารี่เนาะจ้ะพี่น้อง ดกคือกัน ดกแท้ดกว่า เป็นคู่กิ่งก้านสาขาพี่น้อง เป็นทุกหม่อง หิวส้มมาเนี่ยบ่ต้องง้อบักยมเด้อพี่น้อง หูดเลยจวดจาดเลยนี่ แจ่วน้ำพริกปลาหวานกุ้งแห้งลงเลยนี่ กะปิลงหน่อยนึง โอ้ แซ่บหลาย โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แพนกล้องไวโพด มึงแน่ความดก นี่ยังอ่อนอยู่เด้นี่พี่น้อง นี่คือยังอ่อนมากๆ นะจ๊ะพี่น้อง พอได้กินพี่น้อง พอได้กิน พอได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง นี่ขนาดนี้ก็ยังนกมากินละเหี่ยนเบิดเลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่คือผลงานที่นกกินนะจ๊ะ นี่แหละ พอได้กินนี่สองเหง้านี่ก็กินปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือหลังบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิได้ตัดหญ้า ตัดเห็ก สุดแถวพู้นแหละ สุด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 นี่แหละเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละประมาณนี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็สาวทาสได้แต่งกิ่งไปหลังจากดอกเพิ่นอันนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มานี่ก็จะเป็นดอกไม้เนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสว่าสิเอาว่าเก้าอี้ซัมเมอร์เนาะจ้ะพี่น้อง มาตั้งนี่ สวยงามจ้ะพี่น้อง สดใส สดใส สวยบ่พี่น้อง สวยเนาะ สูงแฮงหลายพี่น้อง เบิ่ง สูงสุดมือเลย ความสูง สาวทาสสิตัดงามๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นมันอีกชนิดหนึ่งคือกัน สาวทาสได้เอามาปลูก อันนี้เศษผักเด้อจ้ะพี่น้อง ที่พี่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่ก็มีมะเขือเทศสองต้น บ่รู้สิรอดสิใหญ่ทันบ่เนาะ หญ้าหลายพี่น้อง บ่ทันตัดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง จักอีหยังเป็นอีหยังเด้พี่น้อง ลมพัดลมเพสารพัด เบิ่งค่ะ อันนี้ก็ดอกหอมเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เด้ เบี้ยมันออกแล้วนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ เบี้ยมัน อันนี้คันจุ่มลงดินนี่คือว่าได้เบี้ยใหม่ต้นใหม่เลยเด้ เนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิได้เอาออกซะก่อนว่า อันนี้สะระแหน่เด้อพี่น้องนี่ ผักเสริม เสริม เสริม เสริมต้น หอมบัว ของกินเล็กๆน้อยๆ ละ อันในครัวเฮานั่นล่ะ พอได้กิน ปลูกพอได้กินพี่น้อง เนาะจ้ะ ปิดก่อนจักหน่อย เพราะว่ากลางคืนมัน อันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง หนาว ปิดก่อน ส่วนอันนี้ สาวทาสสิให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ปิดให้บ่บุ โอ้ อันนี้คือมีหยังแน่พี่น้อง สาวทาสให้เบิ่ง อันนี้คือเบี้ยผักชีเด้อจ้ะพี่น้อง เบี้ยผักชีเด้อพี่น้อง โอ้ ได้กินอยู่ตัวนี้ ออกให้จักเทื่อ เบี้ยผักชีว่ามีหยังแน่เกาะ อันนี้คือแมงลักเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ กลายพันธุ์แล้วล่ะ แมงลักข่อย มีขนพร้อม แมงลักไทยเด้นี่พี่น้อง นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง แล้วสาวทาสก็สิได้เด็ดยอดเพิ่นละเด้อนี่ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งวิธีการของสาวทาส สาวทาสสิได้เด็ดยอดล่ะ ยอดเพิ่นออก ฮึบ นี่เด้อนี่ นี่ ยอดปลายมันนี่ สาวทาส กล้องบ่ได้ซูม อันนี้คือยอดปลายมันนี่ สาวทาสสิเด็ดออก เบิ่งมีจักใบ หนึ่ง สอง สาม มีสามฐาน ฐานที่สี่ สาวทาสเด็ดออก สาวทาสจะเด็ดเบิดทุกต้นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เพื่อเฮ็ดให้เพิ่นแตก โอ้ย หอม หอมแท้หอมว่า หอมหลายพี่น้องเอ้ย สาวทาสสิเด็ดออกให้เบิดเลย แม่นเบิดในเบี้ยน้อยๆ น้อยๆ นี่ นี่ เนาะจ้ะ อันใดรอดก็เอาเนาะจ้ะพี่น้อง บ่รอดก็บ่เอา นั่นแหละ นี่เด้ต้นหนึ่งงามๆ สาวทาสสิเอาออกก่อน ชึบ มา สาวทาสสิปิดบัดนี้พี่น้อง ปิดก่อน ปิดก่อน ฝนตกแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง หนาว โอ้ พี่น้องเบิ่ง อันนี้ชีใบเลื่อย ติดแล้วพี่น้อง ชีใบเลื่อยนะจ้ะพี่น้อง มา สาวทาสสิทำการปิดดีๆ ก่อน เดี๋ยวเด้อพี่น้อง บ่ใส่ใจบ่ปิดดีๆก็บ่ได้กินพี่น้อง เพราะว่ามันลมมันฝนมันอิหยังมันตกแล้วมันสิเปื่อย ผักหอมสิเปื่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ต้องปิดต้องดูแลใส่ใจเด้ เพราะว่าเฮาบ่มี Drip House บ่มี The Green House เนาะจ้ะพี่น้อง ฉะนั้นเฮาก็ต้องดูแลเพิ่นดีๆ เนาะจ้ะ กระถางกระเตไปเตมาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย สาวทาสนะ จักแม่นอิหยัง มีหยังใส่ในนี่พี่น้องมาเบิ่งดู มีหยังมาดูกัน โอ้ย พี่น้อง อันนี้คือเบี้ยตะไคร้เด้อพี่น้อง นี่ เบี้ยตะไคร้ สองสามเบี้ย เราจะ โอ้ น้องแพรว น้องแพรวพราวโตเลยเด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่ อันนี้คือผักแพรวของเราเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ได้กินอยู่ตัวนี่เนาะจ้ะพี่น้อง เนาะจ้ะ แต่ว่าน้องทากก็หลายคือกันแล้ววะ <laughs> น้องทากหลายเกิน ปิดอันนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันหนาว เดี๋ยวตั้งกล้องกันจักหน่อยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง แป๊บนึง แป๊บนึง ปิดก่อน มาพี่น้อง นี่ สาวทาสกะ อุ๊บส์ ปิดก่อน ประมาณนี้ ปิดไว้ โอ้ อันนี้แหละเนาะจ้ะพี่น้อง มีแมวมาขวัดได้นี่ ขวัดหัว หรือว่าอีหยังสิมาพยายามเอาหัวมันขึ้นบ่ สาวทาสว่า ปิดก่อนเด้อพี่น้อง มีแมวมาขวัดหัวมันได้เนี่ย เกือบบ่รอด ลมมันเฟื่อยพี่น้อง มันลม มึงแน่ ระเนระนาด เนาะจ้ะพี่น้อง สิรอดบ่เด้เนาะ พรุ่งนี้สาวทาสสิเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเด้อจ้ะพี่น้องว่า สาวทาสสิปลูกต้นโคราบี หัวโคราบีเอาไว้ตำส้มตำเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฮกแน่ก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่า สวยงาม อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง มื้ออื่นนี่บานงามแท้เด้อนี่เนาะจ้ะพี่น้อง คันฝนบ่ตกถืกเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เบิ่งความสวย ดอกบานดอกใหญ่อลังการขนาด เบิ่ง บ่ทันได้บาน มื้ออื่นนี่บานคักๆ เลยแหละพี่น้อง เบิ่ง บานคักๆ มื้ออื่น เหมือนดอกฟินเนาะพี่น้อง จ้ะ คักแต่นี่แหละนี่พี่น้อง คักบ่ สะพรั่ง สะพรั่ง สวย สวยงาม สวยงาม สวยงามหลายพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนนำข่อยแน่บ่ พะนะ ความงามของดอกไม้พี่น้องเอ้ย งามได้บ่โดนก็หล่นถิ่มเบิดพี่น้อง ความงามของดอกไม้ กุหลาบพันปีเด้อนี่พี่น้อง เป็นพุ่ม เป็นพุ่มอยู่ เด็กน้อยอยู่ใกล้บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง มันมีพิษ มีสารพิษ มีพิษเนาะจ้ะพี่น้อง มันสารพิษ นี่แหละ สาวไทยก็รีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ หลังบ้าน คันตัดหญ้า บ่มีเวลาปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง ดินฟ้าอากาศก็ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้น สโนว์นำเขาลูกนั่นยังมีอีกอยู่พุ้น เห็นเนาะพี่น้อง ซูมให้ไกลๆ พุ้นน่ะ กล้องสั่น ซูมใกล้พุ้น อุ้ย พี่น้อง ลืมให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ อันนี้คือต้นคริสต์มาส ต้นสน พี่น้องสังเกตเนาะว่าลูกใหม่เพิ่นออก เห็นบ่ เปรี้ยวเปรี้ยวเลยเนี่ยพี่น้อง เปรี้ยวปี๊ดเลย ลูกอ่อน ส้มคักส้มว่าเด้เนี่ยพี่น้อง นี่ แล้วก็กำลังออกดอกออกผล แล้วก็ผลเก่าของปีที่แล้วบ่ทันได้ร่วงเบิดเด้อพี่น้อง เบิ่งนะ ออยไฟนี่ โอ้ย ติดลืมๆ เด้อพี่น้อง มันมีน้ำมันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละเขาฮ้องน้ำมันสนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แหละเขาฮ้องน้ำมันสนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ สูงเลยต้น ลูกเต็มต้นเด้อพี่น้องเด้อ มีทุกหม่องทุกมุมต้น อ้อ งามบ่พี่น้อง โอ้ ข่อยมีนกเด้อพี่น้อง เห็นบ่นก นั่นนะนกกำลังวางไข่นะจ๊ะพี่น้องเนาะ เหลียวทางใดก็ดอกไม้บานสะพรั่ง เบิ่งแน่ คูนฝรั่งเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่ง ดอกคูนฝรั่ง ส่วนขาวๆ นั่นของข้างบ้านนั่นก็เป็นสโนว์บอลเนาะจ้ะ สโนว์ไวท์เนาะจ้ะพี่น้อง สโนว์บอลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ส่วนดอกสีเหลืองนั่นก็เป็นดอกคูนฝรั่งนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่นี่เราก็มีดอกคูนนะจ๊ะ เห็นบ่พี่น้อง ดินฟ้าอากาศก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ เสียงนกบนต้นไม้พี่น้อง ออกยอดใหม่เด้อ ต้นคริสต์มาส ลูกเก่าบ่ทันได้หล่น ออกลูกใหม่ใส่ดอก แล้วก็ถอดยอดใหม่ สภาพอากาศแปรปรวนพี่น้องบอกบ่ถืกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็สิได้อำลาพาจาก จบคลิปในสวนหลังบ้านของสาวทาสนี่ มื้ออื่นสาวทาสสิเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิป EP 2 ของการปลูกโคราบี มื้อนี้ก็สาวทาสก็มารีวิวแค่หลังบ้านให้ท่านผู้ชมได้ชมกันซื่อๆ เนาะจ้ะพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ฝนตกดอกไม้ยุบเบิดพี่น้องเอ้ย งามปานใดก็บ่ทน โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้สาวธาตุพนมในต่างแดนแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง กับภาพคลิปสวยๆ ดอกไม้กุหลาบพันปีนี่เองเนาะจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย